สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับครูสมสุดาพิชรานนท์หรือว่าครูสมนั่นเองค่ะกับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะวันนี้เราจะเริ่มเรียนวรรณคดีกันแล้วนะคะเตรียมวรรณคดีขึ้นมานะคะพร้อมกับอ่านหนังสือวรรณคดีพร้อมกับแบบฝึกหัดด้วยนะจ๊ะ,ะวันนี้เรื่องแรกที่เราจะเรียนคือเรื่อง พระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครค่ะสนุกค่ะเรื่องนี้เรามาทราบตัวชีวัดกันก่อนนะคะอยู่ในมาตรฐานท่อ1นจุนะคะป .4 ีทับสอ่านเรื่องสั้นตามเวลาที่กําหนดและตอบคําถามจากเรื่องที่อ่านมาตรฐานท่อ1.1จุป .4 ีทับหาคาดคณีเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านโดยระบุเหตุผลประกอบมาตรฐานท่อ1.1ป .4 ีทับห สรุปความรู้ข้อคิดจากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันท1 1ป4ทับอ่านหนังสือที่มีคุณค่าทำความสนใจอย่างสม่ำเสมอและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านท5.1ป4ีทับค่ะอธิบายข้อคิดจากการอ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงและท5.1ป 4. 4 4ทับ่ท่องบทอาขยานตามที่กำหนด และบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจนี่คือเรื่องราวของพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครนะคะผู้แต่งนั้นก็คือสุนทรผู้นั่นเองนะคะหรืออสุนทรพระสุนทรโมหารนะคะเกิดวันที่26มิถุนายนพุทธศักราช2329นะคะก็องค์การยูเนสโกยกย่องให้เป็นกวีเอกของโลกนะคะนั่นคือผู้แต่งค่ะ เนื้อเรื่องย่อเป็นอย่างไรนักเรียนไปอ่านได้ในหน้า32นะคะในหนังสือวรรณคดีค่ะเรื่องราวมีเยอะนะคะหน้าดูหน้าชมหน้าฟังในคลิปนี้คุณครูให้นักเรียนดูคลิปก่อนค่ะไปกันเลยจ้า เรียนรู้บทอาขยานหลักจากเรื่องการผจญภัยของสุดสาครสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ตาก็มีบทอาขยานหลักจากเรื่องการผจญภัยของสุดสาครมาขับกรอมให้เด็กๆฟังบทอาขยานบทนี้เป็นตอนที่ตา ไปช่วยสุดสาครที่ถูกทีเปลือยผลักตกลงไปในเหวนั่นเองเด็กๆอยากจะฟังกันหรือยังถ้าอยากจะฟังแล้วเรามาฟังพร้อมๆกันเลยบัดเดียวดังงงงเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงะหาเห็นโยคีขี่รุง้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพศแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกลำเหลือกำหนดถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนหลลานานะ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาหมายเท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักด์ศรีพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตา คราวนี้ตาจะสอนล,ล้านๆอ่านบ้างโดยตาจะแบ่งวรรคให้เพื่อให้ล,ล้านๆอ่านได้ง่ายขึ้นเรามาอ่านไปพร้อมๆกันดีกว่าจ้ะบัดเดี๋ยวดังงั่งเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงะหาเห็นโยคีขี่รุง้งพุ่งออกมาประคองพา ขึ้นไปจนบนบรรพตมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรักรักมั่ง ชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรีพอเสร็จคำสำแดง แจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตาเป็นยังไงบ้างละหลานเริ่มอ่านคล่องกันแล้วใช่ไหมต่อไปเรามาฝึกอ่านแบบทํานองสนอกกันบ้างดีกว่าพร้อมเรามาเริ่มกันเลยบัดเดียวดังเองวังเองแว สะดุงแล้วเลียวและสังเอเห็นโยขีขีรุงพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบรนพสแล้วสอนว่าอย่าไวาใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกลามเลือกอำนดถึงเท้าวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไมกคดเหมือนหนึ่งนายนำใจคนมนุษย์นี้ที่รัก อยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแมนใครรัก รักมังช่างช่างตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะละานนะรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิด ตามไปเอาไม่ทาทอุเธอดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศีพอเสร็จคำซ้ำแดงแจงคดีรูปโยคีหายวับไปกับตาเห็นไหมจ้าหลาน การอ่านบทอาขยานไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมจ๊ะร่วมด้วยช่วยคิดให้น้องๆบอกข้อคิดที่ได้จากบทกลอนต่อไปนี้แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาตัวอย่างคำตอบบทกลอนนี้ต้องการสอนเรื่องการเลือกคบคนและไม่ควรไว้ใจใครให้มากเกินไปดังบทที่ว่าแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเทาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนเป็นยังไงบ้างจ้าหลานวันนี้ก็ได้รับความรู้จากตาไปมากมายเลยใช่ไหมจ๊าหลานอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านทํานองสนะอ,อย่างสม่ำเสมอนาะตาต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า สนุกไหมคะคุณครูค,คิดว่าน่าจะสนุกนะคะสนุกมากคะ่ะเรื่องนี้เอาหยิบมาบางตอนเท่านั้นนะคะตอนที่กําเนิดสุดสาครสุสาครนั้นก็คือลูกของพระ,พระอภัยมณีกับใครคะกับนางเงือกนั่นเองนะคะแล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งนะคะที่สุดสาครเข้าไปเมืองกาลเวกนะคะตอนนั้นนะคะจะมีบทอักยานให้นักเรียนได้ท่องด้วยฝึกเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวใน ในคาบบทอาขยานนักเรียนจะได้ท่องด้วยนะคะที่มีบทว่าหน้าห้าสินะคะบัดเดียวดังหางเหงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลี้ยวแลเชแชงนักเรียนต้องท่องด้วยนะคะเป็นบทอาขยานอ่ะทำการบ้านค่ะแบบฝึกหัดของเรานะคะอยู่ในหน้าอ่า นี่แบบึงัดนะคะอยู่ในหน้า167นะคะอ่าไม่เยอะนะคะจนถึงหน้า171นะคะอ่าไม่เยอะค่ะอย่าลืมค่ะทําแบบึงัดด้วยเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าค่ะสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ